สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่องคู่รักพากิน Channel ค่ะ วันนี้นะคะพา
เราพากินแน่ครับ
<laughs> วันนี้ค่ะพามากินนะ เมี่ยงปลานิลนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องคู่รักพากิน Channel ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ และเป็นกำลังใจให้ช่องคู่รักพากิน Channel นะคะ มาค่ะ มากินกันเลยค่ะ
วันนี้มากับหลานชายนะครับ ชื่อน้องพีท
<laughs> น้องพีทมาด้วยวันนี้
เฮ้
ตัวป่วนของบ้านเลย
เขาขอกินสักได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวพลอยทำให้ เอาปลาด้วยเนาะ
แล้วก็เทผักด้วย
โอ้ นี่ใส่ผักด้วยเหรอ
ใช่
เนื้อปลาสดๆเลยนะครับ ซื้อจากตลาดมา
เดี๋ยวพลอยใส่ให้ อย่างนั้นก็เค็มมาเหรอ
หวานๆเลย
เดี๋ยวผม
วันนี้มีตัวป่วน <laughs> ไหนนี่เขาบอกเขาจะอัดคลิปด้วยเขาว่างี้
เฮ้ยร้อนร้อนร้อนผักมันร้อน
นี่ อู้ นี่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 
ผักร้อนครับ
อู้ผักคนครับ โอ้โห ดูสิ
อืม
โอ้โห
สุดยอดครับ
คำโตๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
เคี้ยวนี่นี่เคี้ยวนี่
อืม
พอจะกินแล้วทีเนี้ย ดูสิเอาเนื้อปลาใส่
อืม
เลยเหรอ
อร่อยมาก
ใส่เส้นหมี่ มีผักกาดขาวค่ะ ผักสลัดต้นหอมเนาะ ผักชี ผักชีใบเลื่อย นี่
อร่อยมาก
คำโตๆได้ครับ
ผมขอกินตาด้วยนะคะ มันยังไม่สุกสิ
เค็ม เค็มพี่พีช
ใช่หรอครับ
เค็ม กินดีๆดิ
สำหรับข้าวกินไหม
เค็มป่ะ มีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ
วัน
ขอโทษครับ
อัดหน้าบ้าน
แล้ววันนี้ก็ลืมเอาไมค์มาด้วย
ผมก็ลืมมาใหม่มาด้วย
ลืมเอาไมค์มาด้วย
พี่ครับลืมมาใหม่มาด้วยครับ
เสียงดังหน่อย ลืมเอาไมค์
เดี๋ยวผมกินก่อนนะครับ
คำโตๆ ลืมเอาไมค์มาค่ะ
อร่อยมากครับ
พูดเก่งมากครับ เด็กน้อยคนนี้
ครับ
พี่พลอยทำใช่ไหม พี่พลอยทำอร่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำจิ้ม
ถ้ากินเมี่ยงปลานี่ไม่ใช่หมูนี่มันไม่อร่อยนะครับ
มันมีอะไรบ้างอ่ะพี่พลอย
อะไรเหรอ
มันมีอะไรบ้างอ่ะที่ไป
นี่ไง พลอยใส่ผักกาด ใส่ต้นหอม
ทุกคนครับผมกินน้ำปลาไปเมื่อกี้ครับ
เดี๋ยวมาทำให้อีก
โคตรเค็มอะครับ
<laughs> อ้าวหนูกินทำไม
แล้วผมก็ติดแล้วผมก็ แบบนี้เลยครับ
นี่ มีตัวป่วนมาด้วยค่ะวันนี้
ผมเนี่ย
คำโตๆเลยกินผักเป็นด้วยเก่งมากเลยนะเนี่ย นี่ ผักคำโตๆ ใส่เส้นหมี่
เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากเลยเหรอ บังได้ป่ะเนี่ยหนูนั่งต่ำ
ตำโตเลยครับ
คำโตๆเลยครับ
แล้วผม
รสผ่านค่ะ
แล้ว
ใส่ผักชี
ผมอ่ะแล้วผมเอาโทรศัพท์มาเล่นก่อนนะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้กินก่อนครับ
กินก่อนครับ
เอ้ย ก้างปลา
ไม่มีไปคอยดูให้แล้วนี่คำโตๆ
ก็อร่อย ใช่ครับ เอ้ยครับครับ เส้นยาวกว่าภูเขาเลยครับ
อืม
อือหือ พี่พีชเก่งมากเลยนะเนี่ยกินผักได้ด้วย
พี่การกินผักไหม
เพราะว่าปลานิลสดเนื้อจะหวานมาก อันนี้ก็หวานจริง
เฮ้ยโทษครับโทษครับ
บอกวันนี้น้องพีชขออัดด้วยครับมา
วันนี้น้องพีชขออัดด้วยครับ
มันนี่มีความกล้าใช่ไหม
<laughs> ป่วนมากกว่าหรือเปล่า
แล้วผักทอดปลานะครับ
ผักหวานเหรอ
ถ้าใครอยากให้น้องพีชเข้ากล้องอีกก็เม้นมานะครับ
<laughs> ตัวป่วนเลย แซ่บแซ่บจ้ะคำโต
อร่อยมาก
สุดยอดเยี่ยมไหม
ผักไหมครับ
เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม
เยี่ยมมากครับ
อืม
ผมต้องจิ้มน้ำด้วยซีฟู้ดครับ พ่อจ๋า ดูเอ๊ะ ก็กินด้วยกันอยู่แล้ว
โอ้โหเก่งมากเลย ไอ้ครับ กินหมดหรือยัง
ยัง
กินให้หมดก่อนเดี๋ยวคอยป้อนมัน ผักสลัดนะ
อันนี้ผมกินที่อยากที่ใครไม่อยากคอมเมนต์ผมนะครับเข้ามาคอมเมนต์ผมนะครับ
พูดเก่งจริง
เข้ามาคอมเมนต์ผมด้วยนะครับ
ๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บอก
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กดติดตามด้วยนะครับ เฮ้ยยาวเหมือนงูเลยครับ
กินครับกินเลย อร่อยไหม
เอานี่
อร่อยมากครับ
กินปลาด้วยกินกับปลา
พอให้หมดก่อนหมดแล้วบอกพอ
กินเยอะมาก
นั่งดีๆสิ
มันไม่ดีเยอะ
ป่วนจริงๆเลย
วันนี้ทุลักทุเลหน่อย
ไฟก็ลืมเอามา
เออครับ
โอ้ตายจ้ะ
รีบรีบเกินมานอกสถานที่
ผมก็มีไฟครับ
น้ำจิ้มค
น้ำจิ้มอะไรครับ
ำน้ำจิ้มนี่ไงใส่เมี่ยงปลาแซ่บ
โอ้ยครับเลยครับ
ๆกินดีๆหนูกินดีๆ อืม
หนูราดใส่
กินดี
เด็กก็อย่างนี้แหละครับ กินปนเล่นไปนิดนึง
ก็ผมกินครับหมดก่อนนะครับ ผมชื่อน้องพีแดง
ๆ
ผมชื่อน้องพีแดงผมเข้าป.2
ผมเข้าป.2แล้วเหรอ เร็วจังเลย
ผมยังไม่จบอนุบาลเลยครับ
ให้การพูดแบบนี้แหละครับ
พี่กรณ์พูดแบบนี้ทำไมอ่ะ
เรื่องจริงไหมยังไม่จบอนุบาลเลยจริงไหม
คำนี้คำโต
จบแล้วเหรอ ตอนนี้ขึ้นป.แล้วเหรอ
ขึ้นป.2แล้ว
โตแล้วนี่
แล้วหนูก็โตไปเรื่อยๆโตไปเข้าห้องคุณครูนิด
ๆเดี๋ยวพอทำปลาให้ หนูชอบกินถั่ว
อร่อยมาก
เอาก้างปลาออกก่อน
ทำไมครับ ก็
มากินด้วยกันครับ
มากินด้วยกัน
มากินด้วยกันนะคะทุกคน
เอาก้างปลาออกก่อน
คนครับ
มันจะได้ง่ายต่อการกินนะ
เออผม
แซ่บๆนี่ <laughs> ของน้องพีช
เยอะมาก
นี่เอาโชว์ ของน้องพีชครับเอาเข้าปาก
กินเก่งนะ
อร่อยเลย หนูเก่งมาก
กินปลาก็ต้องดูก้างเลยนะครับ
มากินด้วยกันให้ใส่เนื้อปลาค่ะ
เออ
เส้นหมี่
ผมรู้แล้วว่าผมจะใส่
กินเถอะครับ กินเถอะครับ กินเยอะ
ครับ น้ำปลาก็เปรี้ยว ไม่ติดถั่วมาเลย เฮ้ย พี่แมวใครอ่ะก่อน
ทำไมเหรอ หนูกินก่อน
โอ้ครับแมวใครก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้ครับ อ๋อนี่ผมรู้จักแล้วครับว่าอันนี้แมวเป็นแฟนเอง
มาแล้ว เหรอ
ใช่ ไม่กินอันนี้แล้วครับ
เอานี้มีเนื้อปลาด้วย
ไม่ผมกิน
เอาเนื้อปลาด้วย
ผมไม่กินผักโต
เอาเนื้อปลาไหมล่ะ
เอา โอ้
อย่างเงี้ย
อร่อยมาก
แคบๆเลย
คนครับ รู้ไหมว่าผมเป็นใครครับ
กินปนเล่นแล้วจ้ะ
เด็กน้อยนั่งเฉยๆถึง10 นาทีก็เก่งแล้วครับจริง
โอ้ยแมวด้วยจ้ะ
เอาลงไว้
ครับ ค่อยๆครับ ผมก็เข้าป.2แล้วเนี่ย ว่า ผมกินน้ำเปล่านะ
ไม่ได้ยินเสียงเคี้ยวผักกันเลยเนาะจ้ะ
ลืมเอาไมค์มาพอดี
เอาอะไรอีกเอาเนื้อปลาป่ะเดี๋ยวพลอยให้เดี๋ยวมันจะโดนกลาง โดนกลาง
โดนกั้ง
โดนกลางหมดแล้วเนาะ
โดนกั้ง
โดนก้างครับ
พี่พลอยพูดมั่วแบบนี้นะครับ
เพี้ยนครับเพี้ยน
เพี้ยนคืออะไร เพี้ยนคือว่าต่อยกันเหรอ
แมว
ซ้ายมือ
เปื่อนแล้วเนี่ย เอากลาง เอาอะไรเอาเนื้อปลาเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
หนูอะไรหนูอิ่มแล้วเหรอ
ไม่ใช่
หนูอิ่มยัง
ผมยังไม่อิ่มผมนั่งพักก่อน
นั่งพักก่อน
ผมกินเหนื่อย พี่พลอยที่หนูกินน้ำเมื่อกี้อ่ะน้ำแข็งติดคอหนูเมื่อกี้ หนูก็กลืนไปเลยครับ กลืนไปเร็วๆมันก็ไม่ปวด มันไม่ปวดเลยครับ
อย่างนี้เลยจ้ะ
เอาผมก็ผมกวางก้างเล่นแบบนี้
ไม่ให้บอยทำให้
ไม่ใช่ มันทำเป็นได้
เอาจิ้ม หมูเราผักอันนี้ โอ้ยหมดเลย ผัดหน้าบ้านจ้ะ รถผ่าน
รถผ่านมันเยอะแบบนี้นะครับ
เริ่มไม่มีเนื้อแล้วมีแต่ก้างแล้ว
อร่อยมาก ขอติดตามด้วย อะไร อันนี้พี่อ้นเองครับนี่พี่อ้นเอง
หมดละ
ผมมากินปลาต่อครับ
ไป
ผมก็ลองกินเลย
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องคู่รักพากิน Channel ด้วยค่ะนะคะ กินมุมมามก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็อาจจะแบบ
วุ่นวายหน่อย
<laughs> วุ่นวายหน่อย ค่ะ
วุ่นวายหน่อยครับ
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ